สองรอบสามรอบแล้ว มันเกิดอีหยังขึ้น วันนี้ทำไม ในที่สุดต้นนี้ก็ลงเรียบร้อย โอ้ย ดูสิทุกคน โดนทำลายข้าวของไปหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรเลย ดูสิ เห็นไหม ไม่มีอะไรจะพูดเลย เรียบร้อย ทุกอย่างเอวังทันทีทันใดเลยทุกคน ต้นไม้ต้นนั้นลงจนได้ดีนะ ที่ไม่โดนพญานาค <laughs> หลบพญานาคได้ พญานาคเอาหลบได้เว้ย โอ้ เกือบแล้วไหม ไม่อยากให้มีลมเลยอ่ะ ไม่อยากให้มีลมเลย ขอร้อง ขอร้อง อย่ามีลมเลย เอาแค่ฝนมาก็พอเด้อ ดูแลเด้อ เทวดาเด้อ ลงแล้ว วันนี้รอบสามรอบนี้แล้ววันนี้อ่ะ ดูสิ